เพลง ครับ เพลงครับ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนอ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟยืน อ๊อฟยืนตรงนี้ก่อนอ๊อฟยืน ไปละ อย่าขำน้องอ๊อฟนะคะน้องอ๊อฟคนน่ารัก อาคิดได้ครับ อ่ะพร้อมค่ะอ่ะอ๊อฟครับหนึ่งสองสาม เพลงมา
โทษโทษน้องหลบหลบเลยนะ
ร้องจริงแล้วนะคะ
หนึ่งร้อยปีก่อนนี้ มีสาวงามนางหนึ่ง เจอเพียงครั้งยังฟัง ตรึง รำลือถึงแดนไกล รู้ไหมเธอชื่ออะไร สดใสราวดอกฟ้า ในนภากว้างใหญ่ ขับเพลงหวานสถานใจ เหนือทุกเกชา เหมือนกับความรักของเธอ ที่ยังคงเป็นนิรันดร์ แล้วคุณเชื่อในรักของเธอไหม ความรักเธอนั้นมันคงและซื่อตรงดุจเพชร อันล้ำค่า จากพื้นตรดฟ้าจะมีรักใดแน่แท้ เท่าเธอ โจโจ้ซัง โจโจ้ซัง เธอคือเกอิชา ต่างรู้เสมอเธอคือไข่มุกงามแห่งนางาซากิ ท่าเรือแห่งนี้ยังมีเสียงเธออยู่ใน ทุกแห่ง แล้วดาบนี้มันเกี่ยวอะไรกับเธอ คำตอบมันอยู่ในนี้ถ้าคุณจะเปิดออกมาคลี่คลายทุกปริศนา แล้วคุณ จะรู้ว่า รักแท้ มีจริง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวไม่ทันเข้าเข้าซีนไปเลยเดินต่อเนื่องไปเลย รถเก็บหมวกออฟออกมาด้ เรียนเลยค่ะ เออเดินทักทายแขกทักทายทีละคนเลย แจ็ค อิงอิงยืนในได้ไหมมิวสิกยืนนอกมิวสิกยืนนอก ไป ชื่นชมเออ
รักของเธอทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลง เธอทำให้ฉันได้เจอเจอกับความหมาย
แจงยิ้มหน่อยชื่นชม เดิน แยกออก เพชรเดินค่อยๆเดินออกมาเห็น เพชรออกมาเลย ออกมาอีกลูกไม่เห็น มอง
ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ฉันจะไม่คลายรักเธอ เรารักมั่นคงเสมอ รักเรา นิรันดร์ จริงเหรอ
โจโจ้ซัง ไม่ต้องรีบปีไม่ต้อง ดนตรี จบค่ะ
หนึ่งร้อยปีก่อนนี้ มีสาวงามนางหนึ่ง เจอเพียงครั้งยังคงตรึง รำลือถึงแดนไกล รู้ไหมว่าเธอชื่ออะไร สดใสราวดอกฟ้า ในนภากว้างใหญ่ ขับเพลงหวานสถานใจ เหนือทุกเกชา เหมือนกับความรักของเธอ ที่ยังคงเป็นนิรันดร์ แล้วคุณเชื่อในรักของเธอไหม ความรักเธอนั้นมั่นคงและซื่อตรง ดุจเพชร อันล้ำค่า จากพื้นจรดฟ้าจะมีรักใดแน่แท้ เท่าเธอ โจโจซัง โจโจซัง เธอคือเกอิชา ต่างรู้เสมอเธอคือไข่มุกงามแห่งนางาซากิ ท่าเรือแห่งนี้ยังมีเสียงเธออยู่ใน ทุกแห่ง แล้วดาบนี้มันเกี่ยวอะไรกับเธอ คำตอบมันอยู่ในนี้ถ้าคุณจะเปิดออกมา คลี่คลายทุกปริศนา แล้วคุณ จะรู้ว่า รักแท้ มีจริง ฉันจะไม่คลายรักเธอ เธอฉันรักมั่นคงเสมอรักเรานิรันดร์ จริงแล้ว
หัวใจนะเมื่อคนรักไรสักจา โจโจ้ซังเราฟ้าจึงให้ ชาตินี้ขอมีรัก
แฟชั่นในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเนียบสวยแล้วก็หายากมากๆเลย
ใช่
อืม
นี่ชุดพี่เนี่ยเขา
ลองอธิบายสิคะ
ฮะ
ถึงกับยึดค่าตัวเอาไว้ เพราะว่า
มัดจำไว้ฮะ
ต้องเป็นประกันเอาไว้เพราะว่าชุดเป็นแสนนะคะค่าตัวไม่พออีกดิฉันก็ต้องหาเรื่องอื่นเล่นคือชุดทั้งหมดเนี่ย
อุ้ย
ต้องบอกว่านะคะชุดทั้งหมดของ production นี้เนี่ยนะคะกว่าร้อยชุดเนี่ยเราบินไปซื้อมาจากญี่ปุ่น
ครับ
อ๋อของญี่ปุ่นแท้
อืม ต้องไปที่ญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะเป็นญี่ปุ่นแท้ๆนี่เนี่ยแต่ยกเว้นกัปตันนี่นะ
ใช่ครับอันนี้ของจริง
อันนี้อันนี้ไปยืมชุดกัปตันการบินไทยมา แต่นี่อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ
ครับ
เรียนกันเหรอคะพวกเรา
ๆอยากได้อะไรอะอยากได้อะไร
ไม่เป็นโรงเรียนกันเนาะ
ก็เดี๋ยวจะเดินฉีกออกไป
ฉีกออกไปเลยเหรอ
ฉีก
แล้ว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  ขอบคุณค่ะที่เมตตา
ธงชมพู
ตาปรือมากเลย
ถอยใหม่มายืนที่เดิมด้วยเนี่ย
ถอยใหม่ด้วยเหรอ
ถอยใหม่ไหมกลับมาลูกกลับมา
กระจุกแบบเดิม
ถอยใหม่ถอยใหม่
ถอยให้ เหรอ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้มากันเยอะนะขออนุญาตถอยนิดนึงผมจะตกขอบอยู่แล้วนะฮะ
แล้วเราจะได้เห็นชุดกันทั่วๆนะคะพี่ปุ้ยหลบไปนู่น
อ่า อ่าอ่าแล้วครับอ่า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 นี่โอ้โห มากันเยอะจริงๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยนะฮะตั้งแต่คุณตุ้ยนะครับคุณพัชชา คุณอิงอิงบรูน่าคุณปองคุณแคทนะครับคุณ Lookpong คุณมิ้นนะครับแล้วก็ใครอีกอ่ะ อ๊อฟ
อ่าต่อให้ค่ะขอขอบคุณนะคะมิวสิกค่ะแจ็คว่านพระแพงตี โจตาและพี่ท็อปดานีนุชค่ะ
เดี๋ยวไป พักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปในรายการตีสิบครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ